อ่า ตัวนี้เลมี่สี่ห้านะครับ มีเปลี่ยนแกน ค้อน แล้วก็เสื้อของค้อนชุดตี ภายในอันนี้ก็ดีครับ ใบไม่สึกไม่อะไร เสนอแต่ชุดหัวครับ อันนี้ลูกค้ามือสอง ซื้อมือสองต่อมาอีกที สภาพข้างหน้านี่แย่เลยครับ แต่ตรงนี้โอเค อันนี้เสร็จแล้วครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์สี่